คุณรู้สึกเบื่อกับการใช้รูปภาพเดิมซ้ำไปซ้ำมาเหมือนของ reuse หรือไม่ หรือรูปคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่อายุร้อยล้านปีแล้ว และไม่มีความเข้ากันกับบ้านหลังไหนเลย วันนี้เราเปลี่ยนภาพเก่ากึกสุด reuse ของคุณ ให้กลายเป็นภาพใหม่ใช้ไรกว่าเดิม
โอ้จอร์จมันคือยังไงคะซาร่าไม่เข้าใจเลยค่ะ
คืออย่างนี้ครับซาร่า
เออจอร์จคะคือเสียงจอร์จอะค่ะ
<coughs> เออคือง่ายครับซาร่าแค่ทำการกดในส่วนของแกลเลอรี่นะครับแล้วก็ search หาในช่องค้นหาทุกคนแล้วก็พิมพ์ไปว่า paint แค่นั้นเลยทุกคนก็เจอส่วนรูปภาพแล้วครับผม
และอย่าลืมนะคะว่าในส่วนของข้างกล่องค้นหาทุกคนให้เปลี่ยนเป็นในส่วนของ item name นะคะ
ถูกต้องแล้วครับผม อืมซาร่านี่คือแสนรู้จริงๆนะครับผม
อะไรนะคะ
เออคือว่าอ๋อทุกคนครับถ้าเกิดว่าทำการค้นหาเสร็จทุกคนให้มองไปข้างๆนะ แล้วเปลี่ยนจากคำว่าออกลายเป็นในส่วนของ room ทุกคน แค่นี้ทุกคนแล้วก็เจอรูปภาพสวยๆให้เลือกแล้วทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรูปป่าดงพงไพรก็ตาม
หรือเป็นในส่วนของ quote ข้อความก็มีนะทุกคน
เอ๊ะจอร์จคะตอนนั้นที่มีคนสวยๆเขาทำบ้านแบล็คพิงกันนี่เขาเอาภาพมาจากไหนเหรอคะ ฉันเหรอแก
<laughs> ทุกคนครับง่ายมากเลยครับผมก็แค่ทำเหมือนเดิมทุกคนแค่เปลี่ยนจากคำว่า paint นะให้กลายเป็นส่วนของ Blackpink เนาะแล้วก็เหมือนเดิมทุกคนตรงมุมข้างนะ จากคำว่า all ให้กลายเป็นส่วนของ room แค่นี้ทุกคนแล้วก็มีภาพ Blackpink ให้เลือกเยอะมากเลย
โห มันโคตรจะโห้งเลยอะค่ะ
และจะบอกว่าในส่วนของรูปภาพนั้น ไม่ติดซี
ไม่ติดซีซ
ซี
ี
อ้าวตาทันแล้วเหรอตาทันเหรอโอเค
หนึ่งสองสามขอโทษเข้าสู่การเล่นเกม The Sims สี่นะคะ